สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตตลาดนักเตะลิเวอร์กันครับ ไปกันต่อ liverpool ใกล้บรรลุสัญญาส่วนตัวมาร์คเกอีกองหลังทีมชาติอังกฤษ สื่อรายงาน liverpool ใกล้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับมาร์คเกอีกองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซก่อนจะไปเจรจาเรื่องค่าตัวกับปราสาทเรือนแก้วต่อไป สำหรับ liverpool ตกเป็นข่าวว่าต้องการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่หลัง จ่อขายจาเลลควานซาปราการหลังคนใหม่ให้กับไบเยอร์เลเวอร์คูเซนก่อนหน้านี้มีรายงานว่าหงแดง ล็อกเป้าไปที่มาร์คเกอีกองหลังทีมชาติอังกฤษและคริสตัลพาเลซซึ่งเหลือสัญญากับปราสาทเรือนแก้วเพียงหนึ่งปี ล่าสุดเดอะออคคอปเว็บไซต์เกี่ยวกับ liverpool เผยว่า หงแดงใกล้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเกอีหลังมีการติดต่อกับผู้เล่นรายนี้มาตั้งแต่เดือนมีนาคม และใกล้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้แล้ว ทั้งนี้มีรายงานว่าพาเลซตั้งค่าตัวของเกอีไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ราว สองจุดหกเจ็ด พันล้านบาท ทว่า liverpool ยินดีจะจ่ายแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ราว หนึ่งจุดเจ็ดแปด พันล้านบาท จับตากันต่อไปว่าดีลนี้จะจบอย่างไร สื่อโปรตุเกสรายงานข่าว liverpool อยากได้โยเคเรส เสริมแดนหน้าแทนนูนเยส คอเรโอ ดิมันฮา รายงานว่า liverpool ให้ความสนใจจะดึงตัววิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอนไปช่วยล่าตาข่าย หลังจากที่กำลังจะปล่อยดาวินนูนเยสไปให้นาโปลีในเร็วๆนี้ โยเคเรสได้รับความสนใจจากหลายทีมในอังกฤษโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล ซึ่ง liverpool ก็ติดตามผลงานของกองหน้ารายนี้มาเรื่อยๆ และได้มีการติดต่อกับเอเย่นของตัวนักเตะไปแล้ว ถึงโอกาสที่จะย้ายมาร่วมทีม ซึ่ง Sporting Lisbon ต้องการค่าตัวโยเคเรสที่ แปดสิบ ล้านยูโร สามพันสามสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งทีมหงแดงมองว่าเป็นค่าตัวที่สูงเกินไป อย่างไรก็ตามถ้าขายนูนเยส และนักเตะคนอื่นออกไปก็มีโอกาสที่จะทุ่มเงินซื้อโยเคเรสมาร่วมทีม กองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไม่พอใจกับการที่ Sporting Lisbon ขึ้นค่าตัวของเขาอย่างมาก เนื่องจากเคยสัญญากันว่าจะให้เขาย้ายทีมได้ในซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวที่ไม่สูงจนเกินไป จนถึงตอนนี้มีรายงานข่าวว่าตัวนักเตะจะไม่ขอลงเล่นให้ Sporting Lisbon อีกต่อไปแล้วถ้าไม่ได้อีซัก ถ้าได้ตัวนี้ก็เอานะครับ เทรนต์พูดตรงๆสองเรื่อง หลังเรอัลมาดริดเข้ารอบฟุตบอลชิงแชมป์โลก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษ ให้สัมภาษณ์หลังเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม H ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เรอัลมาดริดต้นสังกัดของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเอาชนะเรดบูลซัลซ์บวกไปได้แบบไม่ยากเย็น สามต่อศูนย์ ราชันชุดขาวเก็บเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนน เข้ารอบ สิบหก ทีมฟุตบอลสโมสรโลก ในฐานะแชมป์กลุ่ม H ไปพบยูเวนตุส ด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงให้เรอัลมาดริดนัดที่ สาม ติดต่อกัน นับตั้งแต่ย้ายมาจาก liverpool ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และอยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาทีเป็นครั้งแรกด้วย โดยได้สัมผัสบอล แปดสิบเอ็ด ครั้ง จ่ายบอล หกสิบสาม ครั้ง และมีส่วนร่วมตลอดทั้งเกม เกมนี้ชาบี้อลองโซกุนซือเรอัลมาดริดได้จับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเป็นวิงแบ็กขวา หลังปรับมาเล่นในระบบ สาม ห้า สอง ซึ่งเจ้าตัวก็พูดถึงบทบาทใหม่ที่ได้รับว่า ผมสนุกกับมัน การปรับตัวให้เข้ากับบทบาทใหม่ในทีมใหม่ เป็นความท้าทายเสมอ แต่ผมก็สนุกกับความท้าทาย มันดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากตัวผมเอง ทุกคนต้องคุ้นเคยกับมัน มันได้ผลชัดเจน และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดี ยังมีงานที่ต้องทำอีกมากมาย แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีและเป็นเกมที่ดีที่สุดของเรา จนถึงตอนนี้ ผมสนุกกับการเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ และผมชอบเล่นฟุตบอล ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหน ผมก็รักที่จะได้ลงเล่น ภาษาเป็นเรื่องที่ยากที่สุด และต้องใช้เวลาสักพักในการปรับตัว แต่ผมรู้สึกมั่นใจเมื่อได้ลงเล่น และรู้สึกสบายใจ ผมต้องใช้เวลา สองถึงสาม เกม ในการปรับตัวให้คุ้นเคยกับการเล่นกับผู้เล่นใหม่ เพื่อนใหม่ในสภาพแวดล้อมใหม่ กับโค้ชใหม่ ประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้ แสดงให้เห็นว่าเราคว้าถ้วยแชมป์ต่างๆ มาได้ นั่นคือสิ่งที่เราทำ เป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ของสโมสร นั่นคือเป้าหมายและความทะเยอทะยานของเรา และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการทำ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ช่วยกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ